ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วย เดี๋ยวมาดูการขยายพันธุ์ชม วิธีการเสียบชมกันแล้วกันนะครับผม ผมอาจจะตอบช้าบางครั้งตอบอาจจะพิมพ์พิมพ์ไม่ค่อยได้นะ อาจจะใช้วิธีพูดเอานะ บางครั้งจะพูดผิดจะเพี้ยนแล้วก็ทำให้ไม่ชัดเจนในการ หมายถึงว่า นั่นแหละนะพอดีผมไม่มีแว่นแว่นตานะ แว่นตาใช้ไม่ได้แล้วแว่นตามันหักหมด แล้วก็ผมมองไม่เห็นก็เลย ทำงานได้ยากมากช่วงนี้ในการตอบขอโทษด้วย เดี๋ยวต้อง <laughs> พยายามหาเงินซื้อแว่นตาก่อน ก็อันนี้เป็นชมที่เราเสียบแล้วนะ เสียบแล้ว ก็การขยายพันธุ์ชมอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่คือเมล็ดพันธุ์นะ อันนี้เก็บเมล็ดพันธุ์เมื่อกี้ บางบางฝักจะแตกก่อน อันนี้ยังไม่แก่พอ อันนี้เป็นคู่เดียวกัน ก็จะได้อยู่บางเมล็ดนะ อันนี้ได้บางเมล็ดนะ ก็ค่อยคัดเอา อันนี้เป็นเป็นดอกซ้อน ดอกซ้อนจะค่อนข้าง เก็บฝักได้ยากหน่อย ไม่เหมือนชั้นเดียว การเก็บเมล็ดพันธุ์เมล็ดเมล็ดแหม เมล็ดพันธุ์ดอกซ้อน เมล็ดพันธุ์ดอกซ้อน จะได้เมล็ดที่น้อยหน่อยนะก็จะมีเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ด้วย ก็อีกแบบหนึ่งที่การเสียบนี่ที่การเสียบเสียบชมก็หลายท่านเสียบเป็นแล้วนะ อันนี้จะแห้งๆนะ ปล่อยแห้งๆแล้วก็ทำให้ดูว่าอันนี้แบบเปียกๆเลยรดน้ำทุกวันแบบไหนจะติดไวติดช้า ก็จะเหมือนกันนะครับผมอายุในการติดก็อยู่ที่เจ็ดถึงแปดวันนะ ถ้าผ่านสิบวันไปแล้วไม่ติดแน่นอนเน่า อีกแบบหนึ่งคือการเราเลือกกิ่งที่จะเอามาสร้างสายพันธุ์ใหม่ อันนี้ อันนี้ดอกไม่ใช่ดอกสิ ใบ ใบใบใบ ใบแกดูดูอ่าดูสวยใช่ไหมอ่าเป็นใบด่างที่ดูสวยนะตัวนี้นะดูสวย แต่ว่าต้นแม่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน หาไม่เจอเลย อันนี้จะถ้าเปลี่ยนดินดีๆนะได้ดินดีๆได้ดินดีๆจะงามดีมากเลยนะจ๊ะ <laughs> นะครับผม โอ้ใบสวยนะดอกแบบไหนไม่รู้นะแล้วใบสวยมากผมว่า ได้ใบแบบนี้ได้มาจากไหนทำอย่างไรถึงได้มา อันนี้เกิดจากธรรมชาตินะ ธรรมชาติสร้างขึ้นมาอย่างไม้แบบนี้ เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์จะมีเป็นบางต้นที่เป็นแบบนี้นะครับผม อย่างต้นนี้นะไม่สมบูรณ์มากเลยเห็นไหม ถ้าได้ดินดีงามมากนะเนี่ยนะ จะเหลืองๆเห็นไหม เขาจะสร้างใบมาเองนะสร้างใบมาเอง อันนี้คือจะเป็นใบด่างเห็นไหมใบด่างออกด่างๆเห็นไหมแบบนี้ แต่ว่าเขาจะมีอีกกิ่งหนึ่งนะที่ออกมาใบสีเดียวผืนเดียวแบบนี้เป็นสีเหลืองทองแบบนี้สวยๆ เราก็ต้องเลี้ยงถ้าเราไม่ต้องการตัวนี้ ถ้าไม่ต้องการนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะวิธีไม่ต้องการ ตัดทิ้งไปเลย เนี่ยเอาทิ้ง เอาทิ้งนะถ้าเราไม่ต้องการตัวนี้นะเอาทิ้งเลยเนี่ยอ่าสวยไหมสวยเดี๋ยวทิ้ง เราต้องการตัวนี้เราเลี้ยงตัวนี้ไว้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม จะเป็นสีเหลืองทองที่สวยมากเห็นไหมอันนี้เหลืองทองสวยนะ เราเลี้ยงแค่เขานะเลี้ยงแค่เขาอันนี้เอาทิ้งหมด รอลุ้นให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์พอเขาแข็งแรงสมบูรณ์ปุ๊บเราตัดมาเสียบนะจะมาเสียบผ่าริมจะง่ายที่สุดผ่าริมเราจะได้กิ่งแบบนี้โตไวมาก แล้วก็เราจะได้เอาตัวนี้มาสร้างสายพันธุ์นะตัวนี้ผมตัดออกให้ดูไหมแค่ทิ้งแล้ว แล้วผมจะเลี้ยงกิ่งนี้อ่าเลี้ยงกิ่งนี้ อันนี้คนละต้นกัน ก็สวยไปคนละแบบนะเราก็จะได้ใบแบบนี้เลยไหมเราจะได้ใบแบบนี้มาเลยนะครับผมแม่ว่าว่าสัตว์แหมเร็วก็เร็วไปเนาะ พูดไวไปพูดไวไป โอเค ไม่มีอะไรขายมีสีต้นเดียว เดี๋ยวจะหาเพื่อนใส่ถ้าไหนชอบต้นนี้มองไว้นะสวยนะ พอดี ไม้ไม่มีเยอะไม่มีต้นไหนขายได้ เลยไม่มีปัญญาหายแว่นตาแล้วทีนี้ <laughs> มองใครไม่เห็นเลย โอเคนะเราก็พอเข้าใจการเสียบไม้เนาะถ้ายังไม่เข้าใจก็โทรถามทักถามทางไลน์ได้อะไรก็ได้ทั้งหมดนะถามช่องทางไหนก็หามาได้ จะง่ายในการพูดคุยถ้าโทรมาจะพูดคุยได้ง่ายสะดวกนะผมจะอธิบายให้รู้ว่าเออแบบนั้นแบบนี้นะทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะเขี่ยเกสรหรือเราจะทำฝักหรือเราจะทำอะไรก็ตามแต่นะถ้าโทรมาคุยจะสะดวกนะสะดวกกว่า มันจะเข้าใจง่ายนะในการบอก โอเคไม่มีอะไรขาย ไม่มีไม้ขายให้เพราะว่าอย่าขาย นะมันไม่งามก็เลยไม่ได้ขายของเขาหรอก แต่อันนี้คือการนั่นแหละเราก็อันนี้ไม่ได้ผสมขึ้นนะเกิดเองนะอย่างที่บอกนะเราก็นั่นแหละ เลี้ยงไปเดี๋ยวหาตังค์ซื้อดินดีๆมาใส่แล้วจะได้ดอกอ่าใบสีทองอันนี้ก็ทองสวย อันนี้เดี๋ยวก็ดีโอเคขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับผม